สวัสดีค่ะ พบกับ SP Family พรพรคลิปนี้มาหุงข้าวทำแกงกันค่ะ เริ่มจากหุงข้าวนะคะ อยู่กันสองคนวันนี้หุง อันนี้เป็นการหุงข้าวมื้อเย็นค่ะ ใช้ทั้งหมด 4 ถ้วยตวง ตวงข้าวสารเสร็จแล้วก็เป็นการซาวข้าว นี่ก็จะซาวสองน้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปเราซาวๆแล้วก็รินน้ำออก เสร็จแล้วมาใส่น้ำที่จะหุงนี่ค่ะ 4 ถ้วยตวงก็ใส่ตรงสเกลเลข 4 แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ ข้าวค้างคืนก็จะไม่บูดนะคะ เสร็จแล้วกับการหุงข้าวมาทำกับข้าวกันค่ะ หาวัตถุดิบวันนี้ก็จะทำแกงส้ม เป็นกับข้าวที่ลูกชายชอบกินค่ะ มีขาหมูที่ต้มสุกแล้ว แล้วก็ มาดูผักที่จะใส่กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวา นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขาหมูที่ต้มสุกแล้ว แล้วก็น้ำแกงส้มที่ปรุงสำเร็จไว้แล้วนะคะ เข้าช่องฟรีซไว้ แตงกวาที่ล้างเก็บใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ มาเริ่มจากขั้นตอนการปอก นี่นะคะ เรามาปอกแตงกวากันก่อนค่ะ ใช้มีดปอกตัวนี้ค่ะ เหลือเปลือกเขาไว้เล็กน้อย อันนี้เป็นแตงกวาที่เปลือกอ่อนนะคะ เราเหลือประมาณนี้ ถ้าใครใช้แตงร้านจะปอกหมดก็ได้ หรือแตงนี้จะไม่ปอกก็ได้ แต่ลูกชายก็ชอบกินแบบปอกเปลือกก็เลยต้องทำตามคนกินชอบค่ะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะนี่นะคะ ตัดตรงหัวตรงขั้วของเขาออกค่ะ พอตัดออกหมดนี้แล้วเราก็จะไปล้างยางเขานิดนึงค่ะ แตงกวาเขาก็จะมียางเล็กน้อยนะคะ เราก็ล้างอีกรอบนึงค่ะ ล้างเสร็จแล้วได้ประมาณนี้ก็จะมาหั่นเป็นชิ้น นี่นะคะ ก็ใช้มีดเป็นรอยหยักๆเพื่อความสวยงามเล็กน้อยค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องหนามากค่ะ เวลาแกงก็จะได้สุกเร็วขึ้นด้วย นี่นะคะ หั่นหมดแล้วก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ไปลงมือทำกัน วันนี้ก็จะใช้หม้อแกงอันนี้นะคะ กังคู่กับกระบวยค่ะ หม้อตั้ง เสร็จแล้วก็น้ำแกงลงไปค่ะ น้ำแกงนี้คือปรุงรสชาติไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่หม้อลงไปแล้วก็คนๆ นี่นะคะ แล้วก็ เปิดแก๊สปิดฝาหม้อเพื่อรอน้ำแกงเดือดค่ะ น้ำแกงเดือดขึ้นมาแล้ว เอาขาหมูใส่ลงไปค่ะ ขาหมูนี่ก็ต้มสุกแล้วนะคะ เขานุ่มแล้วค่ะ น้ำแกงเดือดใส่ลงไป รอบนี้ก็จะรอให้น้ำแกงซึมเข้าไปใน เนื้อของขาหมูค่ะ หลังจากใส่ขาหมูไปพักหนึ่ง น้ำก็จะเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เราก็ใส่แตงกวาลงไปค่ะ เสร็จแล้ว คนเล็กน้อยแล้วก็กดให้ แตงกวาลงไปอยู่ในน้ำแกงค่ะ ขั้นตอนนี้ก็แค่รอให้ น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบ แล้วก็แตงกวาก็จะสุก เพื่อเป็นการให้สุกเร็วขึ้นน้ำเดือดเร็วขึ้นปิดฝาหม้อไว้นี่ค่ะ พอเดือดมาแบบนี้ แล้วก็ตั้งต่อไว้อีกแป๊บหนึ่งค่ะ ให้พอแตงกวาเขาเริ่มใสๆนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะกับการทำแกงส้ม กับน้ำแกงที่เราปรุงสำเร็จไว้แล้วค่ะ นี่ มาดูข้าวนะคะ เราแกงเสร็จแล้วก็ดูข้าว ข้าวก็สุกพอดีเลยค่ะ พร้อมกินแล้วนะคะ และแล้วก็ อาหารมื้อเย็นของวันนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าว สองคนก็สองจานมีไข่เจียวเพิ่มค่ะ กินคู่กับแกงส้มมีกับเหลือเล็กน้อย ก็ประมาณนี้ค่ะ กับอาหารมื้อเย็นวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ